สวยเกินต้าน เบลล่าราณีควงคุณแม่เป็นเจ้าภาพกฐินแต่งตัวเรียบร้อยสง่างาม นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวขวัญใจแฟนคลับเลยสำหรับเธอคนนี้เบลล่าราณีแคมเปญที่กลับมาครองความโสดอีกครั้ง เธอก็หันมาโฟกัสกับงานในวงการบันเทิงและครอบครัวมากขึ้น ซึ่งชีวิตตอนนี้กำลังรุ่งเลยทีเดียว แม้ว่าเรื่องของหัวใจจะยังว่างก็ตามโดยล่าสุดเบลล่าราณีได้ควงคุณแม่เดินทางไปทำบุญกฐินสามัคคี วัดพระยาสุเรน อีกทั้งทางอินสตาแกรมของสาวเบลล่าได้มีการออกมาเผยภาพบรรยากาศการทำบุญอย่างชื่นมื่น พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่ากฐินสามัคคี วัดพระยาสุเรนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดรวมคร่าวๆ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ขออนุโมทนากับผู้ร่วมทำบุญทุกๆท่าน ให้มีแต่ความสุขสวัสดี สมบูรณ์พูนสุข ปรารถนาสิ่งใดจงพลันสำเร็จโดยเร็วค่ะ และในวันนี้ทางทีมงานจะมาทุกท่านไปเปิดภาพความงามของเบลล่าราณีที่แต่งตัวสวยสง่าทอดกฐินที่ต้องบอกเลยว่าลุคนี้สาวเบลล่าสวยผ่องมากจนจนแฟนคลับเข้ามาชมกันเพียบ